ขอขอบคุณและขออนุโมทนาบุญท่านปลัดอาวุโส ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการท่านปลัดอำเภอท่านนายกเทศบาลตำบลมิตรภาพคณะผู้บริหารท่านปลัดรองปลัดเทศบาลมิตรภาพข้าราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่นท่านกำนันตำบลมิตรภาพท่านผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตำบลมิตรภาพทีมภาคีเครือข่ายระดับอำเภอตลอดจนพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจขับเคลื่อนพลัง บวรกิจกรรมทำบุญตักบาตรมาณโอกาสนี้ครับ
ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้า ลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นะครับ ให้ท่านนั้นได้หายจากอาการประชวรให้มีสุขภาพ ครับอากาศในตอนยามเช้าแบบนี้นะครับก็จะแจ่มใส นะครับเป็นที่เบิกบานใจ ของพี่น้องข้าวสารอาหารแห้งก็ดีนะครับ นอกจากเราจะถวายแด่พระสงฆ์แล้ว ก็จะได้ไปเกื้อกูลเป็นเนื้อนาบุญอีกส่วนหนึ่งให้กับ เป็นสาธารณประโยชน์หรือสาธารณนะครับไม่ว่าจะเป็น เป็นโครงการปันสุขปันใจ นะครับก็จะเป็นแบ่งนาบุญให้กับ ท่านผู้มีโอกาสน้อยกว่านะครับเป็นการแบ่งปัน นะครับปันสุขปันใจลานธรรม ครับเมื่อพระสงฆ์พระคุณเจ้า โดยการนำของท่านรองเจ้าคณะอำเภอแกดำ ท่านพระครูปริยัติบัณฑิต อาจารย์พระมหาประกาศประภาสโรพระเดชธรรมห้าประโยค เจ้าวาดวัดบ้านเขียวกิมสวนกับคณะสงฆ์ ได้ออกรับบิณฑบาต กับท่านพุทธศาสนิกชน แล้วนะครับ ท่านก็จะได้ ขึ้น บนณศาลาการประเรียน นะครับเพื่อฉันภัตตาหารเช้าแล้วก็ เสร็จแล้วทุกท่านก็ร่วมรับประทานอาหารร่วมกันนะครับหลังจากเสร็จจากพิธีทำบุญตักบาตรแล้ว นะครับท่านหัวหน้าส่วนแล้วก็ ท่านนายอำเภอก็จะได้มอบถุงยังชีพให้กับผู้ป่วยผู้ยากไร้ผู้พิการหรือผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ นะครับ หลังจากที่เสร็จจากการทำบุญต่างๆแล้ว นะครับ หรือท่านจะร่วมถ่ายภาพ
ซึ่งในโครงการพลังบวร ร่วมใจ สืบสานวัฒนธรรมไทยในการนุ่งผ้าไทยเข้าวัดทำบุญประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของอำเภอแกดำในครั้งนี้นั้นได้มีกิจกรรมในการ เจริญพุทธมนต์เพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วพลันด้วยและหลังจากนั้นยังมีการจัดกิจกรรมในการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งซึ่งทางอำเภอแกดำนั้นได้จัดตั้งกองทุนปันสุขเพื่อนำเอาทั้งจตุปัจจัยสิ่งของไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัยหรือว่าผู้ที่พิการ ในเขตอำเภอแกดำเพราะฉะนั้นในการทำบุญตักบาตรของพุทธศาสนิกชนในโครงการนี้ส่วนหนึ่งนอกจากได้ถวายบำรุงพระศาสนาคือถวายแก่พระเจ้าพระสงฆ์เป็นการทำบุญแล้วยังได้นำสิ่งของเหล่านี้ไปมอบแก่ผู้ประสบภัยดังกล่าวนั้นด้วย จึงขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งในโอกาสนี้ขอเจริญพร